ถึงยุคสมัยสังคมไทยดิ่งดำคนตื่นธรรมนำธรรมะมากระจาย เกิดศรัทธาแก่ผู้คนมากมายแต่ก็ยังไม่ไหวมีฝักฝ่ายไม่ตื่นตนเสมือนดังอรานที่มีมารมาผจญ อาจารย์เบียร์นำความจริงมาบอกคนด้วยหลักเหตุและผลอย่างนี้ไม่พ้นคนผ่าน เหตุอันใดผมไม่เข้าใจช่วยบอกหน่อยไฉนจึงคอยจ้องจะผิดคิดระรานไม่เห็นแก่เลวแก่ชั่วตรงไหนกันเพียงสอนคนให้ตื่นทันสิ่งเพ้อฝันงมงายเดินสวนทางเราอาธรรมขัดผลประโยชน์คนมากมายเดินสายกลางยึดความจริงสิ่งไม่ตายนำความรู้คู่กายสยบมารร้ายด้วยธรรม แสงแห่งธรรมอาจารย์เบียร์นำส่อง ตามคันลองด้วยปัญญาที่เลิศล้ำยึดคำสอนพุทธองค์มาน้อมนำชี้ผลการกระทำให้รู้แจ้งกระจ่างใจปรากฏการคนศรัทธาใช้ชีวาไม่หลับไหล ได้ผลจริงนำทางคนในพ้นไปดีกว่าพระที่ทำลายเป็นมารร้ายศาสนา ฝากให้คิดอย่าบิดเบือนเตือนทุกฝ่ายเรื่องมากมายไม่เห็นใครแก้ปัญหา พระผิดวินัยปราพฤติชั่วมัวสีกาเศษเมถุนเต็มวัดวาขึ้นหลังคาปีนเสาไฟหลอกหลอนคนอวิชชาไม่เห็นใครมาใส่ใจ อาจารย์เบียร์พูดความจริงรับไม่ได้บ้านเมืองนี้วุ่นวาย
คนตื่นธรรมเราได้เดินทางมาถึงวัดป่าทรัพย์ทวีธรรมารามแล้วนะ
แยกกันไม่ได้ใครชั่วด
อันนี้จะเป็นีคัน10คันแรกขบวนแรก10คันแรกขบวนแรกจะมาก่อน เราจะให้เข้าไปจอดทีละ2คัน จอดทีละ2คันเสร็จปุ๊บเราก็จะให้ลงรถเป็นจุดๆจุดละ2คันแล้วที่เหลือจะรอก่อน
แสงแห่งธรรมอาจารย์เบียร์นำส่อง
แล้วเดี๋ยวจะมีขบวนที่2มา
ตามคันลองด้วยปัญญาที่เลิศล้ำยึดคำสอนพุทธองค์มาน้อมนำชี้ผลการกระทำให้รู้แจ้งกระจ่างใจปรากฏการณ์คนศรัทธาใช้ชีวาไม่หลับไหล
ให้เห็นรถไว้นะไม่ต้องซีเรียสอาจารย์ ตอนนี้เราจะหยุด ตอนนี้เราให้หยุดรถ 2คัน ทีละ 2 คัน
ได้ผลจริงนำทางคนในพ้นภัยดีกว่าพระที่ทำลายเป็นมารร้ายศาสนา
อ้าวมันหายไปไหนคันหนึ่ง
ฝากให้คิดอย่าบิดเบือนเตือนทุกฝ่ายเรื่องมากมายไม่เห็นใครแก้ปัญหา
เหลือเข้าไป 3เมื่อกี้นี้
พระ ผิดวินัยประพฤติชั่วมัวสีกาเสพเมถุนเต็มวัดวาขึ้นหลังคาปีนเสาไฟหลอกหลอนคนอวิชชาไม่เห็นใครมาใส่ใจ
หายไปใช่ไหม หรือว่าคันแรกเป็น 3 อ๋อ 3ใช่ไหม
อาจารย์เบียร์พูดความจริงรับไม่ได้บ้านเมืองนี้วุ่นวายแยกกันไม่ได้ใครชั่ว
ตอนนี้เรารอ คนลงจะเอาเข้าไปที่จุดศาลาเนี่ยจุดละ10คนไปจุดละ2คันทีละ2คันถึง3คันอ๋อทีละ3คัน จะเอาเข้าไปที่จุดละ3คัน